ไป
กินเสร็จกินเสร็จ
นี่นะครับก็เป็นพายุ
ไม่ใช่
สองครับ หนึ่งสองสาม
ก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องนะฮะ maxpitgo Channel นะครับผม ก็ตอนนี้นะครับก็เราจะพาทุกคนนะไปเที่ยวที่เขาใหญ่นะฮะด้วยเวลา สี่ วัน สาม คืนนะครับผมก็กำลังจะไป กินข้าวนะครับที่ร้านก๋วยเตี๋ยวตะแคงหม้อซดนะครับก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงเราไปติดตามชมกันเลย
หลอกมึงว่ากูเป็นโจร
ตอนนี้ก็อยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยวตะแคงหม้อซดนะครับก็เดี๋ยวเราจะกินข้าวเที่ยงนะ
เมนูที่พลาดไม่ได้ก็คือผัดไทยกุ้งสดนะครับ
วันนี้นะคะเราจะมาแข่งกินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะคนชนะนะคะก็จะได้อีกสองถ้วยไปที่กูสั่งเลยเนาะ ก็ถ้าสมมติว่านับหนึ่งถึงสามแล้วอ่ะทุกคนก็ต้องหยิบของตัวเองเลยไป
กินเสร็จกินเสร็จ
ยัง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 
กินเสร็จซ้อนกินเสร็จซ้อน
สองเก้าเก้าเก้าแปด โอเคโอเคโอเค
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ทุกคนห้ามจับนะอันนี้นับจริงแล้วนะนับจริงแล้วนะ อันนี้นะเป็นถ้วยของคนชนะนะคะสั่งแล้วเป็นผักมาให้กินด้วย
โอเค
เขาบอกว่ากินให้อร่อยต้องเติมฝาลงไปด้วย ต้องมานั่งแข่งกันเนี่ย
รอมา
กินสองชามด้วย
โอ้โหโอ้โหโอแอนว่าไงครับ
อ้ามอ้าม
อ้าว อร่อย
เฮ้ยไม่ได้
ไรสาระ
ครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่น้ำพุธรรมชาติบ้านท่าช้างนะครับผมก็ตอนนี้ผมก็ อยู่กันในน้ำพุนะฮะก็จะเป็น feel คล้ายๆน้ำตกนะครับซึ่งตรงนี้เราก็
อะไร
เดินมาเจอกับ
คนดูเขาคงแยกเป็นมั้งน้ำพุน้ำตก
พายุ พายุในน้ำนะฮะ
พายุน้ำหมุนนะ
พายุน้ำหมุนว้าว เห็นเปล่าวะ นี่นะครับก็เป็นพายุ เขาไม่ให้เราเล่นน้ำนะครับที่นี่ ก็เดี๋ยวจะไปที่อื่นต่อนะครับ
เอาลอกเข้ามาพูดตาม
ไม่ยอมที่ของตัวเองเลย
ครับตอนนี้นะฮะเราก็อยู่ที่จุดชมวิวแรกนะครับของอุทยานเขาใหญ่นะฮะซึ่งก็จะเป็นจุดชมวิวที่ น่าจะสวยงามเป็นอันดับต้นๆของเขาใหญ่นะฮะ ก็อยู่ตรงข้างหน้าเรานี่เองนะฮะเดินไปแป๊บเดียว ก็ถึงนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้าง นะฮะโอ้โหเพิ่งข้ามถนนมาเสียวมากเมื่อกี้ ปึ๊บ ให้ทุกคนดูกัน
ออกมาผิดที่ครับ
มาผิดที่ฮะ ไม่ใช่จุดชมวิวแต่ก็เป็นจุดชมวิวนั่นแหละ เป็นจุดชมวิวเล็กครับซึ่งเดี๋ยวเรา น่าจะ
จุดชมวิวหลอกจุดชมวิวหลอก
เออ
รถรถรถ
เขาว่าไงนะ
ข้างบอล
อ่า พี่จูดพี่จูดตรงนี้มันหน่วยบริการนักท่องเที่ยวนะครับกมสามสิบไม่ใช่แล้ว ผมตอนนี้เราก็ต้องเข้าไปแย่งที่นั่งก่อนนะครับ เราต้องนั่งหน้า ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะไปอ่างเก็บน้ำ สายสอนนะครับ ซึ่ง ใช่ใกล้ๆกับสายสาม ทามขอเบรกเสียงหน่อย อะไรนะ
ถ่ายถนนให้หน่อย
กูถ่ายคลิปอยู่
อ่ะตอนไหนก็ได้โอ้ไม่สวยเลยไอ้สัตว์จบ
ครับก็ถนนก็สวยงามมากครับตอนนี้โอ้โหให้ดูบรรยากาศ สวยไหมฮะโอ้โหเจอรถ
คันนี้เลย
รถคันนี้
เลย
เต็มเต็มเลย
เลย
เออเอ็นจะเอาเหรอคืนนี้เหรอ
อะไร
ครับก็เดี๋ยวเราก็เดินเข้าไปดูบรรยากาศสักเล็กน้อยนะฮะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างเป็น แอ่งน้ำไม่เฉยครับ ก็ถ้าถ่ายรูปก็น่าจะ สวยงามอยู่ ชุบจากมุมนี้
น้ำน้อย
ตะดือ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  ครับตอนนี้ก็หามุมถ่ายรูปกันอยู่ฮะก็เดี๋ยว ไม่รู้จะสวยหรือเปล่า สวยปะไม่รู้ ตรงนั้นก็มีที่ถ่ายรูปนั้นเนี่ย ตรงไกลๆลิบๆโหคนถ่ายรูปก็เยอะอยู่ แต่ว่าตรงนี้ไม่มีคนเลย
ไปคุณจะขึ้นทางลง
ครับตอนนี้นะครับเราก็ถึง น้ำตกเหวสุวัตแล้วนะครับผม ซึ่งตอนนี้เราก็จะ กำลังหาทางที่จะลงไป ที่น้ำตกนะฮะ ก็ไม่รู้จะหาเจอไหมแล้วก็จะเดินตาม ทางไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ได้ยินเสียง น้ำตกนะฮะพรำๆนะฮะ
น้ำตกบ้าอะไรพรำๆวะ
ก็ฝนตกพรำๆไง ก็เราจะจะตามเสียงน้ำตกไปนะฮะ
เอาแหละไอ้เหี้ยเดินตามทาง
เออผมก็เดินตามทางไปนั่นแหละ ก็เมื่อกี้นะฮะก็กินส้มตำนะเจ้าเด็ดไปนะฮะทุกคนแวะมาแล้วก็ไป สั่งกินกันได้นะฮะอร่อยมาก โดยเฉพาะตำไทย ใส่ถั่ว
ถั่ว
ตำซั่วก็อร่อย นี่นะฮะเราเดินไปเรื่อยๆเราก็เจอ จุด จุดพักแล้วนะฮะจุดชมวิว ซึ่งก็จะมีคนถ่ายรูปอยู่นะ อยู่นิดหน่อย ตรงนี้นั่นเอง โอ้นี่ผม มองไปก็จะเป็นน้ำตกแล้วนะเนี่ย นี่ครับถึงแล้วน้ำตก
สวย
นี่
มองไปดีที่แบบมีมีเหี้ยแต่ต้นไม้
โอ้โหโคตรสวย
ได้หมดอ่ะ ได้หมดจริง
ครับก็เมื่อกี้ก็จะเป็นจุดชม วิวน้ำตกนะฮะอีกมุมหนึ่ง ซึ่งเราก็จะเดินไปต่อกันแล้ว นะก็ใช้เวลา สักพักหนึ่ง
ขอเวลาอีกไม่นาน
กว่าจะถึงจุดต่อไปนะฮะ
ไปครับไป ยิงรัวๆยิงรัวๆยิงรัว
กูมาแรงมั้ยเนี่ย
ขาลงไม่เท่าไหร่ค่ะขึ้นในที่ขา
ขาใหญ่อะไม่ได้เลย
โอ้คนเต็มเลย ครับตอนนี้เราก็เจอทางที่จะลงไปที่ น้ำตกแล้ว ก็อากาศก็โอเคอยู่นะอากาศดี ดีถึงดีมากไม่ดีดีก็ได้ไม่ดีก็ได้แต่เริ่มร้อนละ
ก็เป็นได้
ดูฮะยังไงเพื่อนๆ กำลังเดินมาอยู่วะ ยูฮู โอ้โห ลงมาแล้วโอ้โหนี่เราจะได้มาใกล้ชิดกับน้ำตกเหวสุวัตแล้วนะครับ ก็อีกนิดเดียวเท่านั้นครับอยู่แค่ข้างหน้านี่เอง ไปไป
เขาบอกว่าอะไร
มันอันตราย
ห้ามว่ายน้ำท่าฟรีสไตล์
ใช่เหรอ
นั่นเนี่ย
ผีเสื้อดิ
ถึงแล้วฮะน้ำตกเหวสุวัต เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูใกล้ๆ ไปครับแต่ว่าผมไม่รู้จะ หกล้มก่อนหรือเปล่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ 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 มาถึงใกล้มากตอนนี้ เดี๋ยวไปหามุมที่ใกล้ที่สุดนะฮะ ฮึบ ครับตอนนี้นะฮะผมมาอยู่ที่หินก้อนที่ใกล้น้ำตกมากที่สุดนะฮะที่ผมจะสามารถมาได้นะก็จะเห็น วิวน้ำตกนะเต็มๆเลยฮะจากจุดนี้นะฮะไปเราไปดูกันว่าน้ำตกจะเป็นยังไงบ้าง เราสังเกตนะฮะจะมีลุงด้วยนะฮะโอ้โหสวยงามมาก
ผมพวกนี้นี่มารอตั้งแต่ตั้งแต่เช้าเลยนะครับเนี่ย
ถ่ายรูปคู่กับน้ำตกมันสวยยังไงวะ
เขารอบริหารแม่นาค ใช่ไหมครับ ใช่ได้
Nope เมื่อกี้ก็จากที่สัมภาษณ์ไปนะครับว่า ถ่ายรูปคู่กับน้ำตกอ่ะมัน มันสวยยังไงเดี๋ยวเราจะไปถามสองสาวซึ่งยืนมาประมาณสามชั่วโมงได้แล้วแหละ ไปค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ปึ๊บ ปึ๊บขอสัมภาษณ์หน่อยครับขอสัมภาษณ์สองสาวหน่อยครับ ขอสัมภาษณ์สองสาวหน่อยครับพอดีว่า ตอนนี้กำลังทำรายการตอนนี้มาเขาใหญ่ จะถามว่ามันถ่ายรูปคู่กับน้ำตกนี่มันสวยตรงไหน
มันจะสวยเพราะว่ามันถ่ายคู่กับกูไง
อ๋อ ถ่ายคู่กับคนสวยอะไรมันก็สวยโอเคครับ
ไม่แบบนี้ไม่ได้จะเดินมาไม่เตรียมกันแล้วให้กูเล่นมุกอย่างนี้ไม่ได้
มึงเป็นเด็กชั่ว
ไปฝึกมาใหม่
ไปยืน แล้วถ่ายถ่ายถ่าย
อ่าโอเคเราตอนนี้เราก็เป็นสู่ช่วงเบรกของรายการ maxpitgo X เขาใหญ่นะครับผม
โอเค
ก็ตอนนี้เราจะมาเล่นเกมกัน
เกมอะไรครับ
เกมตลกตบไม่เจ็บ
ตบตลกหรือเปล่าไม่เจ็บถ้าไม่เจ็บก็ไม่เป็นไร
ไม่ใช่หมา เสียแล้ว
กติกาของเกมนี้คือ
ยืนเป็นวงกลมดิ จะมีคนหนึ่งหลับตาแล้วก้มหัวลงไปนะครับ แล้ว
ก้มหัวครับหลับตา
โดนตบหนึ่งครั้งให้คนโดนตบทายว่าใครเป็นคนตบ ถ้าทายผิดต้องก้มต่อถ้าทายถูก
อ่า
คนที่โดนทายถูกต้องลงมา
โอเคนะครับ
ก้มแทนคนที่โดนตบนะครับ
อันนี้จะลองทดสอบดูก่อนนะครับ
ทดสอบอะไรก็เล่นเลยดิ
โอเคเล่นเลยครับเล่นจริงครับ
เกม
เฮ้ยมองมองมอง
เข้าสู่รายการเกมตลกตบไม่เจ็บนะครับ
มอง
ใช่ไหมครับ
ไม่ได้ ยอม
อะไรครับ
ใช่ไหมครับไม่
อะไรครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมครับ ไม่ใช่
เออทำไม่ทำ
ไม่ใช่ยังไม่ถามเลย
อ๋อยังไม่ถาม ใช่ไหมครับ ไม่ใช่
ได้
โอเคครับรายการวันนี้ก็มีแค่นี้ครับ
หัวโนนะครับ
ผู้เล่นนี่กระจอก
แต่เดาไม่ถูกเลย
โอเคครับ
สักลูกหรือเปล่า
หนึ่งสองสามโอ้โหสวยเลยนะมุมนี้หนึ่งสอง
เดี๋ยว เรากลับมาอยู่ในรายการ maxpitgo X เขาใหญ่นะครับผมก็ตอนนี้จะเป็นช่วงที่สองของน้ำตกเหวสุทัศน์นะครับ ตอนนี้ก็เวลาล่วงเลยมาประมาณสี่ชั่วโมงแล้วสาวๆของเราที่มาด้วยกันก็คือยังถ่ายรูปกันไม่จบไม่รู้ว่าดูอะไรตื่นเต้นอะไรกันนักหนาแต่ก็จริงๆมันมีลุงกินน้ำก็สวยพอสมควรอ่าเดี๋ยวดูสาวๆเราก่อนแล้วกัน
จับมือ
อ่าไปแล้วอ่าเสร็จแล้วเสร็จแล้วหนึ่งคน อ่าก็เดี๋ยวสถานที่ต่อไปนะครับที่ต่อจากน้ำตกเหวสุทัศน์นี่ก็จะเป็นน้ำตกเหวนรกเป็นที่สุดท้ายของ
วันนี้ครับผม
วันนี้นะครับ ทีมพร้อมเดินทางแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่รถและไปที่ต่อไปกันเลยนะครับ
โอ้ย ไปกันเลย
ไปกันเลย
โอเคครับตอนนี้ก็เรากำลังจะเดินขึ้นเดี๋ยวเราจะหาเกมเล่นไปด้วยกันนะครับ เกมตัวนี้มีอยู่ว่าเรามาด้วยกันทั้งหมดเจ็ดคน
ครับผม
ก็คือจะนับหนึ่งถึงเจ็ดนะครับ แล้วก็ถ้าใครนับเลขสุดท้าย
มึงมั่นใจได้ไงวะว่าเวลามึงมึงถ่ายแล้วมันจะเห็นเต็มเต็ม
ใครนับเลขสุดท้ายนะครับก็ก็จะเป็นคนแพ้ไป
หนึ่งครับ
ซึ่งบทลงโทษคนแพ้นี้จะโดนทั้งหกคนที่เหลือตบกระบาลอย่างทารุณนะครับผมโอเคครับเกมจะเริ่มนับแล้วนะครับ คุณฮันนี่โอคุณต้องเล่นด้วยนะครับนับหนึ่งถึงเจ็ดนะครับ สาม
สี่
หก
เจ็ด
อ่า
อ่า
เจอแล้ว
ถึงกับต้องเดินกลับมาเลย
เจอแล้ว เจอแล้ว
รายการตลกตบไม่เจ
ตบ
เอ้ยซ้อ็
บ
ตลกตบเจ็บ
นซ้อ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 น
ตลกตบเจ็บ
ซ้อนซ้อนซ้อนแล้วก็นับพร้อมกัน
อ่าซ้อนซ้อน
หนึ่งสองครับ
หนึ่งสอง
โอ้ย
มึงเห็นไหมเนี่ยกล้องมึงไปแล้ว
เห็นเห็น
ไม่ใช่แรงกูไม่ใช่แรงกู
ไม่ อันนี้คือแรงใครกูอยากรู้กูอยากรู้
เฮ้ยเดี๋ยวต่อไปกูจะเดินหน้านะ โอเคเราจะนับเลขเราจะนับเลขกันใหม่นะครับ
กูอะไรเนี่ยเกมเนี้ยไอ้
เราจะนับเลขกันใหม่นะครับ
กว่าจะถึง
นับสามสองหนึ่งแล้วเราจะเริ่มนับกันนะถ้าใครนับซ้ำสองคนนั้นต้องโดนทำโทษโอเคครับสามสองหนึ่งหนึ่ง
แวะแวะแวะ เฮ้ยแวะไม่ได้ด้วยแต่ขึ้นไปก่อน
หลักฐาน ใครกับใครเมื่อกี้
มีคนหัวหมอสองคน
อุ้ย
แต่นี่จะเปลี่ยนกติกานะครับเป็นสองคนนี้จะโดนชี้โต๊ะนะครับ
เมื่อกี้ยังไงรถ
ปอดเอามา
เนี่ยล้าเลย เอา
ชี้โต๊ะนะอันเก่าชี้โต๊ะนะ
เอาให้ถูกรูนะ ชี้โต๊ะอะ
ปักเหี้ยนิ้วเข้าไอ้เนี่ย
บันไดมีทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบสอง ขั้นนะครับ เพื่อนๆคนไหนมาก็ลองนับแล้วมาคอมเมนต์ข้างใต้ล่างกันได้
แต่ถ้าเกินล่ะครับ
ได้ให้ ให้ชี้โต๊ะ
ให้นับหนึ่งถึงเจ็ด
ตอนนี้เราถึงขั้นที่เท่าไหร่แล้วครับพี่ตี
สี่ร้อยแปดสิบ
ถ้าเพื่อนๆมีเกมที่สนุกกว่านี้แนะนำก็
สี่ร้อยแปดสิบสอง
รบกวนด้วย
พี่โต๊ะ พี่โต๊ะ
น่าเกลียด
ก้มดิก้มก้มก้ม
พี่โต๊ะ
เอ้ยแย่นั่นมันมันรอดอ่ะ
ก็เดี๋ยวโดน
เดี๋ยวโดนมึงโดนก่อน
ไอ้เหี้ย
โดน
โอเค
โดนด้วยโดนด้วย
นี่คือบทลงโทษนะครับสำหรับผู้แพ้
มึงถือของมึงเองถือลงหัวตัวเอง ถอดแว่นไหมถอดแว่นไหม
สังเกตนะคะเรามาจับผิดว่าใครตีเพื่อนแรงที่สุดเนาะ
นับนะ เฮ้ยมึงชี้ทำไมนับนะ
หนึ่งสอง โอ้ยโอ้ย
ไม่ใช่กูอ่ะกูยกมืออ่ะ
อุ้ย
แต่นี่จะเปลี่ยนกติกานะครับ เป็นสองคนนี้จะโดนชีโต๊ะนะครับ อ่า
อ่าพร้อมไหมน้องแต่ว่าอย่างนี้เราก็พร้อมกัน
อ่า
บุ่งไปพร้อมกันก็คือให้โอดันขึ้นสู้
ชีโต๊ะครับ
รู้ป่ะครับ
ถูก
ถูกหรือผิดถูกแดแอน
ตัดออกหน้าก็ทำครับ
ไม่ได้ทำ ใครก็ไม่รู้
เขาใหญ่ถูกหรือผิด
ถูกหรือผิดเมื่อกี้ถูกหรือผิด
ไม่รู้เหมือนกัน มันเร็วมากเลย
ไม่ทันตั้งตัว
ครับหรือหลวม
ก็ตอนนี้นะฮะ ก็ขึ้นรถมาแล้ว แต่ว่าพบข่าวร้ายครับคืออุ้ย คือว่าตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงครึ่งแล้ว แล้วน้ำตกเหวสุวัต ไม่ใช่น้ำตกเหวนรกนะฮะ ปิดห้าโมงครับ ก็หมายความว่าเรา
เราไม่รู้เวลา
ไปไม่ทันแล้ว ก็เลยกลับแล้วกลับที่พักไปเล่นกิจกรรม ต่อนะฮะ ก็คืออวารอนเกม เดี๋ยวจะให้ทุกคนติดตามชมตอนต่อไป บ๊ายบาย
โคตรของจอ
โอ้โห เยี่ยม เยี่ยม โอ้ยรอนะ
ความมุ่งมั่น
มีคลิปลงศพอยู่
ควงควง
เอามาโอเคปอนพร้อมนะ
พร้อม
หนึ่ง
หนึ่งสอง